สนับสนุนโดย โตโยต้า ถนนสีขาว ถนนแห่งน้ำใจ ถนนแห่งความปลอดภัย
กลับมากับรายการของเรารายการคิดเปลี่ยนโลกนะครับ
คิดเปลี่ยนโลก เมื่อกี้นี้เห็นไปแล้วว่าเก็บขยะมาเยอะมาก
ค่ะ
เก็บหมดถุงพลาสติกฝานู่นฝานี่กิ่งมงกิ่งไม้
เก็บหมดทุกอย่าง
ใบตองแห้งก็เอา
เขายังไม่ได้บอกเลยใช่ไหมว่าจะเก็บไปทำอะไร
ใบมงใบไม้ ไม่บอกบอกสั้นๆแค่นี้อ่ะหนูรู้สึกว่าหนูหลวมตัวมาได้ไงเนี่ยรายการนี้เอ๊ะอะไรเข้าฝัน
อ่าหลายๆคนก็คงสงสัย
แล้วตกลงเก็บเอาไปทำอะไร
ก็เก็บไปที่บ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ฮะ
อย่าเพิ่งบอกสิเดี๋ยวเขาจะบอกกันในเนี่ยแหละใน
โอ้อยากรู้
วีทีอาร์
อ้าวโถ่
ว่า
เออ
ย
เดี๋ยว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 เขาจะบอกกันนะฮะอ้าวคุณผู้ชมติดตามชมกันต่อว่าเก็บขยะได้เก็บไปทำอะไร
อื ม
สวัสดีค่ะ ลุงอยู่ไหมคะ ใหม่สุคนธวานะคะ
ครับครับ
ใหม่เก็บขยะมาได้เยอะมากเลย
โอ้ดีเลยครับ
เยอะปะคะ แล้วเราเราจะเอาไปทำอะไรคะ แล้วมันใช้ทั้งหมดนี้ได้ไหมดูสิเนี่ยเอามาเต็มเลย
โอ้ครับดีเลยครับคือว่าเอามาทำเป็นถ่านอัดแท่ง
วันนี้ใหม่มีเวลาทั้งวันค่ะ ที่อยากจะเรียนรู้กับคุณลุงว่าจะทำถ่านแบบนี้ขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างง่ายยากยังไงคุณลุงสอนได้ไหมคะ
ครับครับ โอ้ ครับครับ ได้เลยครับ
เจ็บมาคุณลุง ยังไงเนี่ย
คือต้องทำยังไงพวกขยะที่เป็นพลาสติกทำยังไง
คือ ก็เขาคือสิ่งที่เก็บมาทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายต้องมาแยก มาแยกเลยว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้
อุ้ยร้อน ตอนนี้นะคะเราก็ ทำการเอาขยะที่ใหม่เก็บมาเนี่ยเผาไหม้และด้วยการที่เอาพวก เปลือกมะพร้าวหรือว่าเปียกมะพร้าวของคุณลุงไปเผาเป็นเชื้อนะคะ
ใช่
โอเคตอนนี้เราเผาเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปให้คุณลุงดูนะคะว่าจะทำอะไรกันต่อ
เอาครับคราวนี้ก็ใส่ตัวป่นนี่เลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวป่นไปเลยครับเดี๋ยว
โอเคเราใส่ยังไงใส่ไปเลยเหรอคะ
เทลงไปทั้งหมดนั่นเลยนะครับ เทหมดถังเลยครับ
เข้าตา
เอาลองเลยครับปั่นลอง
โอ้ยมันสูงไปไหมอะ
ลอง
ให้ทำทุกอย่างอะให้สาวสวย
ไม่ไม่ถึงนะครับพอดีเลยนะ
โอ๊ยตายละ
เซ็กซี่มาทำอะไรแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ๊ยสุคนธวา
เอาลองลอง
มา โอ้ย
ไปเลยครับ
เฮ้ยมันฝืดอะ
ไปเรื่อยๆไปก่อนเดี๋ยวก็ต้องเออ
โอ้โห ต้องปั่นแรงหรือว่า โอ้ย หนูว่าออกมาต้องหน้าหนูต้องดำแน่เลยเนี่ย
ถ้าดำก็ไม่ให้มีควันก็เดี๋ยวเอาน้ำมาพรม
แล้วทำไมคุณลุงไม่บอกหนูตั้งแต่ตอนแรกเราว่าให้เอาน้ำพรมไปก่อน
<laughs> เหรอ <laughs> ก็เหมือนผสมปูนนั่นแหละจ้ะก็เคล้าไปเข้ามาอยู่ค่อยๆนะ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอมา เดี๋ยวหนูทำเอง ถ้าหากว่ารายได้เดือนนี้คุณลุงก็แบ่งหนูครึ่งนึงด้วยแล้วกัน
คลุกเคล้าให้เข้า แบ่งได้เลยจ้ะ
คุณลุงน่ารัก
นี่คือกรรมวิธีในการทำอะไร
อย่างนี้เหรอคะ
อันนี้คือพอเวลาเราเผาเสร็จ
ใช่
กระโดดกระดาษหน่อย
แล้วแล้วก็มา ปั่นให้ป่นป่นเสร็จก็มาคลุกใส่แป้งค่ะใส่แป้งอ่ะไอ
คลุกกับ แป้งอะไร
เขาเรียกว่าแป้ง แป้งมันนะคะ
แป้งมัน
แล้วก็คลุกให้มันแบบเข้ากันนวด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 ค่ะแล้วก็มาอัดแท่ง
แล้วนี่กำลังทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อได้เป็นก้อนมาเป็นถ่านอ๋ออัดแท่ง
มาอัดแท่งค่ะ
อ๋อเหมือนกับมีไอ้เนี่ยตอกตอกตอกเข้าไปให้มันแน่นๆ
ใช่ค่ะ
แล้วพอมัน
อันนี้เนี่ยเหนื่อยมากหนักมาก
คุณลุงคะ หนูรู้เลยว่า เงินแต่ละบาทที่มาจากถ่านพวกนี้เนี่ยคุณลุงต้องเหนื่อยมากแค่ไหนเพราะว่ามันต้องมีหลายขั้นตอนมากเลยคุณลุง
มีอีกวิธีหนึ่งพอไปปั่นจักรยาน ตัว ตัวนี้
คุณลุงอีกแล้วว่าหลอกให้หนูเหนื่อยอีกแล้วว่า
ตัดเหนื่อยตัวนี้
โอ้ ช่างคิดเนาะเครื่องนี้ หนูจะเป็นแชมป์โลกในการปั่นจักรยาน ไม่ไหวแล้วอ่ะ เฮ้ยปั่นอย่างนี้ทุกวันไม่ไหวอ่ะ
อันนี้ต้องมาตากแดดค่ะ
อ๋อนี่ก็มาตาก
อย่างที่บอกพออันนี้ตากแดดต้องแดดทั้งหมดสี่แดดนะคะ
หมายความเออหมายความว่าอะไรสีแดง
สี่แดดหมายถึง สี่แดดคือสี่วันค่ะ
สี่วัน
ถ่านที่เราทำอ่ะต้องมาตากแดดทั้งหมดสี่วันถึงจะใช้ได้
อ่า
ก็ไม่เป็นนะทีมงานอย่ามากดดันอย่ามาลุ้นกันได้ไหม
เอาถ่านมาลองดูว่าถ่านที่ใหม่สุคนธวาทำเองอ่ะมันจุดไฟได้จริงหรือ
เอาแล้วล่ะ
อ่า
เปล่าติดไหมก็เลยมาทำ
แต่ส้มตำมันไม่เกี่ยวกับถ่านนะคุณเหรอ
เดี๋ยวมันจะมีทอดไข่
อ๋อ
ไม่เคยทำกับข้าวเลยในชีวิตทอดไข่อย่างไม่อ่ะต้องมาทอดให้คุณลุงชิมในรายการนะอายมาก
โอ้โหให้แต่ใช้ได้นะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะทั้งสองอย่างเลยหน้าตาก็ดูไม่เลวนะ ลองดูนะคะว่าคุณลุงจะทานได้ไหมแต่ว่าที่สำคัญที่มันใช้ได้แน่ๆก็คือถ่านที่เราทำเองรู้เลยว่าถ่านเนี่ยมันมีประโยชน์มากจากที่ขยะที่คนเขาไม่ใช้แล้วป้าลองชิมไหมคะ ลองชิมลองชิม อ้ำ รสชาติเป็นไงบอกสิคะ คุณคุณป้าจริงใจมากอะ
เรียบร้อยสุด
อันนี้
เมื่อกี้
ยอด
อันนี้คือสุคนธวาทำเองเลยนะ
เราภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจนะหมายประทับใจคือเหมือนกับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วทำให้เขามีกำไร
มีมีเขาเรียกว่ามีรายรายได้รายรับเข้ามาอ่า
มีรายได้หมุนเวียนเข้ามา
ฮะ
จบไปแล้วเรื่องถ่าน
ครับผมเรื่อง
ค่ะ
นะครับ
หนึ่ง
แต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยนะต้องบอกได้เลยว่าใครที่กำลังกินข้าวอยู่รีบกินให้หมด
ฮะ ทำไมเกิดอะไรขึ้นคุณทำอะไรอีก
ช่วงหน้ามี
คุณทำอะไรอีก
ช่วงหน้ามีอีแบบว่ากินข้าวไม่ลง
จี๊ดค่ะแรงกว่าเยอะแต่ว่าก็ได้ภูมิปัญญาชาวบ้านเหมือนกัน
อ่าหนักกว่าเดิม ใช่ครับแต่ช่วงนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากนะครับเพื่อจะทำให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะสถานการณ์อุทกภัยเนี่ยได้ก่อให้เกิดผลกระทบมากมายต่อผู้คนนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะก็ต้องขอให้กำลังใจแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกท่านนะคะ ให้ผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีค่ะ สู้ๆค่ะ และในวันนี้ค่ะ เราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่ได้รับผลกระทบ นั่นก็คือยานพาหนะคู่ใจของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะอาจจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เพื่อนำไปปรับใช้กับรถยนต์คู่ใจของเราได้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์มานัสค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนะคะกำลังขับรถไปอยู่ค่ะ แล้วพบว่าทางข้างหน้าเนี่ยมีน้ำท่วมขัง เราจะประเมินสถานการณ์ยังไงดีคะว่าเราควรจะขับไปต่อหรือว่าควรจะกลับรถดีอะค่ะอาจารย์
มีวิธีการประเมินโดยไม่ยากนะครับโดยดูจากรถคันที่วิ่งข้างหน้าดูความสูงระหว่างน้ำที่ขึ้นมาถึงระดับขอบล้อของรถนั่นคือจุดที่เราสามารถประเมินได้ ถ้าข้างหน้าไม่มีรถให้เราประเมินนะครับก็ดูขอบฟุตบาทหรือป้ายข้างทางอันนี้เป็นตัวที่จะประเมินได้ผมจะประเมินอยู่สามส่วนคือหนึ่งคือดูระดับความสูงของเฟืองท้ายว่าสูงขนาดไหนอันที่สองคือพวกคอมพิวเตอร์ควบคุมเครื่องยนต์อันที่สามระบบดูดไอดีช่องนี้ถ้าน้ำเข้าไปก็คือจะเข้าไปสู่ในเครื่องยนต์นะครับ จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อชิ้นส่วนเครื่องยนต์
ทีนี้มีอีกหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจะต้องขับเข้าไปจริงๆในในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังนะคะ อาจารย์ เรามีวิธีป้องกันยังไงบ้างคะอาจารย์
อันดับแรกนะครับก็คือเราควรจะปิดแอร์ทันทีนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราเปิดแอร์อยู่ในฟิวส์จะขาดหรือมอเตอร์จะไหม้ได้
นอกจากปิดแอร์แล้วเนี่ยมีอะไรอีกคะอาจารย์
สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการรักษาความเร็วรอบของเครื่องยนต์นะครับเกียร์ออโต้มามาที่เกียร์ต่ำที่เกียร์ L เลย
ค่ะ
ถ้าเป็นเกียร์ manual อยู่ที่เกียร์หนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าทางท่อไอเสีย
ง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะคะ แอบหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถนำไปใช้กับรถยนต์คู่ใจของคุณได้นะคะ
อนาคตสังคมไทย ความภูมิใจของเรา